ตัวโปรแกรม XERF เองเนี่ยมันก็เป็นโปรแกรม Monopolar อาร์ เอฟ เนี่ยที่ต่างจากตัวอื่นในท้องตลาดนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยคือการที่มันเนี่ยมีคลื่นสองเมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่ Monopolar อาร์ เอฟ เนี่ย integrate สองเมกะเฮิรตซ์เนี่ยเข้ามาใช้นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับ frequency ที่ต่ำกว่าเนี่ยมันสามารถลงได้ลึกกว่า แล้วก็อีกเรื่องเนี่ยคือเราเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานเยอะมาก เพื่อ penetrate ไปในผิวชั้นลึกกันนะครับอันนี้คือข้อแรกเลยนะครับข้อสองนี่ก็คือของ sub pulse ที่ vary นะครับตั้งแต่สามถึงสิบสอง ลูก แบ่งตามความลึกแบ่งตามพลังงานที่เราตั้งนะครับการที่เครื่องเนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับระดับความลึก customize ตามคนไข้เนี่ยได้มากขึ้นครับ ส่วนตัวเนี่ยก็มีโอกาสได้ลองไปบ้าง จริงๆเนี่ยจุดเด่นเลยเนี่ยหนึ่งเนี่ยคือมันเจ็บค่อนข้างน้อยนะครับ อาจจะด้วยระบบ cooling เขาด้วย ด้วยระบบการแบ่ง sub pulse เขาด้วย ด้วยระบบการ vary on time off time รวมถึง power ด้วยนะครับ ก็ทำให้ความเจ็บเนี่ยน้อยลงนะครับ ความสบายในการทำเนี่ยมากขึ้น ข้อสองเนี่ยคือผลลัพธ์ในระยะที่เรา observe ตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนครับ อย่างที่เรารู้นะครับว่าตลาดของเรื่อง facial sagging นะครับเรื่องของ anti aging เนี่ยมันเป็นตลาดที่โตขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างใบหน้าเราเองเนี่ยเวลามีอายุมากขึ้นเนี่ยมันมี aging anatomy เนี่ยที่หลายอย่างมาก ตั้งแต่ bone fat skin นะครับ Monopolar อาร์ เอฟ เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องหลักเลยที่เข้ามาช่วยปัญหาตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเครื่องมือที่มีความน่าสนใจ แล้วก็เข้ามาช่วยทำให้การยกกระชับเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ